เมื่อ 14 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ทาง Mobs Game นะฮะ มีการอัปเดต มีการปล่อย trailer ตัวใหม่ออกมานะครับ คนดูเป็นล้านครั้งแล้ว 14 ชั่วโมงที่แล้วผมหลับอยู่นะฮะ ไม่ทันได้ดูนะครับ ดูจากชื่อคลิปนะครับ นี่คือ trailer ใหม่แต่ว่าไม่ใช่ Poppy Playtime ภาคที่ 3 นะฮะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ อันนี้เป็น Project Playtime ซึ่งเป็นเกมที่เป็น multiplayer นะฮะ การเล่นคล้ายๆพวก Dead by อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีส่วนผสมของเนื้อเรื่องปนอยู่เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ภาคหลักนะครับ คือไม่ใช่ภาค 3 นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าในตัวอย่างใหม่นี้นะฮะ ใน Project Playtime Official Cinematic Trailer นะฮะอ๋อเป็น Cinematic ด้วย เป็นแบบภาพยาวๆนะฮะ เรามาดูกันว่าในคลิปนี้นั้นความยาว 2 นาทีครึ่งจะมีอะไรบ้างนะฮะ มาดูพร้อมกันฮะ โอ้ เฮ้ย เจ้าไดโนเสาร์ มือเราอู้ Power Ranger เหรอ มีหลากสีมาก แคทบีใช่ไหมเมื่อกี้ ฮักกี้นอนอยู่บนพื้น ฮักกี้ตัวเล็ก ตาแป๋วเชียว ยิ้มด้วย เพื่อนมายืนดู ขยับได้ <laughs> เฮ้ย มีโลโก้ที่เสื้อฮะ เอาเหยียบ เอาเขาสู้กันอย่างเงี้ยโอ้โหฮักกี้ เฮ้ย แต่ว่าเป็นเสื้อ Playtime นะ เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงงานนี้ฮะ โอ้โห นี่ของจริงมา กินคนเลย โอ้ยยิ้ม ฮักกี้ เอาละฮะวิ่ง วิ่งเหลือ3 คน เจอตัวใหญ่ของจริง โดนไปอีกหนึ่งโอ้โห อุ้ยในเกมน่าจะมี cutscene อย่างนี้นะ เอามือจับ โหนตัวอ๋อปิดประตู สถานีรถไฟฮะ Mommy Long Legs มา รถไฟอยู่ข้างหน้า 9512 มีรหัสมีเลขบอก เหลือสีเหลืองคนเดียวครับ กล่องอะไรอยู่ข้างหลัง เป็นรูปดาว ตัวอะไร ตัวอะไรอยู่ในกล่อง ต้องหมุนกล่องกันด้วย เป็นรูปดาว เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห เฮ้ย ตัวใหม่ แล้วรถไฟก็ออกไป ตัวใหม่ ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ Project Playtime ฮะ วันที่10วันที่6เดือน12เดือนหน้า เดือนหน้าก็ได้เล่นแล้ว มีส่วนเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแน่นอนฮะมีตัวละครใหม่นะครับแล้วก็ คนมาจากโรงงาน Playtime นะแต่ว่าเข้ามาดูอะไรเหมือนเข้ามาเก็บกวาดหรือเปล่า น่าจะใช่ เจ้าบลอนนะฮะ เริ่มแรกมา คนมีทั้งหมด4คนดูที่เสื้อฮะน่าจะเป็นดอกป๊อปปี้นะใช่ไหม ที่เสื้อน่าจะเป็นดอกป๊อปปี้ใช่นี่ไงดอกป๊อปปี้เป็นคนจาก Playtime นะฮะ แล้วก็เจ้าฮักกี้นอนอยู่นะครับ ก็ใช้มือหยิบปกติเหมือนที่เราใช้ อันนี้ฮักกี้ตัวเล็ก สวัสดีครับ เล่นอะไรเนี่ยฮะ เอ๊ะเล่นกับผมหน่อย แล้วก็เหยียบ อะ <laughs> ไม่มีอุปกรณ์ให้สู้ <laughs> ฮักกี้ ปากเบี้ยวไปเลยเหมือนจะมีเลขอยู่ที่เสื้อใช่ไหมแต่ละคนเมื่อกี้ ทำไมกลับด้านอ่ะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้อยู่ด้านซ้ายนะดอกไม้ หันไปทางเดียวกันแล้วดอกไม้มาอยู่ด้านขวา ทำไมกลับด้านอ่ะ อันนี้คือกระจกเหรอ ปกติต้องอยู่ด้านนี้หมดเลยอยู่ด้านนี้หมดเลย โดนกินเรียบร้อยขอดูฮักกี้ตอนกินหน่อย ฮักกี้ตอนกิน <laughs> ปากเข้าไปอยู่ในตัว แบบภาคแรกเลยนะฮะ อร่อยมากเลยถ้าวิ่งฮักกี้ เวลาวิ่งเร็วคือเป็นการคลาน ต้องคลาน เหมือนคลานในท่อนะฮะ เนี่ยคลานแบบนี้เพราะตัวสูงเกิน คลานเร็วกว่า เดี๋ยวนะมือสีอะไร มือสีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินกับแดงครับ น้ำเงินกับแดง เหมือนกันทั้งสองคน น้ำเงินกับแดงทั้งคู่ ประตูปิด Train Station Mommy Long Legs มา Mommy Long Legs ไม่เห็นตัวเห็นแต่แขน อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง ใน chapter ใหม่ แต่ว่าอันนี้คือเกมที่เป็นเกมแยกออกมานะฮะอาจจะปูทางมาก่อน ต้องดูระบบการเล่นว่าเป็นยังไง มือมีขนด้วย เหมือนเป็นหมี แล้วก็เป็นสปริง อ๋อเป็นสปริงหมดเลยฮะแขนขา แล้วก็ออกมาจากกล่องแล้วงับ <laughs> ตัวนี้ต้องสู้ด้วยใช่ไหม คือในเกมนี้มาแน่นอนตัวนี้ มาก่อน chapter 3นะฮะ โอ้ Project Playtime เอาละฮะน่าสนใจมาก